Round one.
เป็น
Fight.
ปิ้ว เฮ้ยเอาว่ะ โอ้ย ลวก ตูมไม่ถึงว่ะนิดเดียวเมื่อกี้ เพื่อ ไปครับเพื่อน เขาชอบ special move นะคนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บล็อก เอาลูกบอลครับ2ลูก โอเค มักจะลืมอีกลูกกันเนาะส่วนใหญ่ <laughs> เป็นอย่างนั้นแหละ
Round two. Fight.
โอ้ สวยครับ ครับดีกว่าเรา โอ้ยแม่งเอ้ยพอดีจ้า เปิดดาบปึ๊บมาแล้ว ก็สวยจัด โดดเลยเราอะโดดเลย ตอนนี้หน้ายับ แม่งเอ้ยชิบหายละงานนี้ โอเค อุ้ย สวยครับ ระยะตีมันไกลมากเลยตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บไปครับเอาลูกบอล ปึ๊บ เฮ้ยใจเย็น บ้างเอ้ยว่าวอ่ะ เฮ้ย let's go ตีมาครับ ปิดท้าย จริงๆคอมโบผมก็กลัวเบ้านะผมเลยกวนทีไปเลย <laughs> เดี๋ยวเกมยาวนะ โอเคครับ ปึ๊บ ไปกันต่อ ฉันต้องคิดเยอะมากเลยเล่นตัวเนี้ยแบบ ถ้าพลาดนิดนึงคือคอมโบเบ้าอ่ะ
Round one. Fight.
ไปครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บป้าบ Let's go ปาบอลปาบอล ลืมอีกลูกตลอดเลยเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยว้าวว่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยผมเห็นแล้วแต่ผมไม่ทันว่ะเมื่อกี้ จับ ปึ๊บปาดขึ้นซับว้าว บนนี้ว่ะ Let's go ตายไหม นี่เลยเราอะ สวยครับพอดีเป๊ะ
You anything Round two. Fight.
ไม่ถึงเหมือนกัน โอ้ โอ้สวยครับเปิดดาบเขียว นี่เลยผมอะ โอ้สวยครับ สวย เก็บดาบพอดีได้จังหวะนี้ใช่ไหมไม่วะ สวยนี่เดียวครับ อุ้ยมองเพลินว่ะ มองเพลินไปหน่อย ผมใช้อันนี้ว่ะกดผิด ไปครับ อุ้ยผิดผิดผาย อุ้ย เฮียกดผิด ไปแล้วเข้า กี้ ไอ้เหี้ย โอ้ย
Final round. Fight.
สวยจัด ปลายพวก เล่นดีเนี่ยเคนชิคนเนี้ย ได้แล้วล่ะตัวละครเคนชิมันเล่นยากแล้วอะ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับแหลก โอ้ เรียบร้อยเพื่อน <laughs> กดออกไปเลย
That ended poorly for
Quitality. Cyrax wins.
โอ้โหจ้องนาน น้ำตาไหลเลย
Round one.
โอ้คิทาน่าสกินหนังมาวาโดด้วยฮะ โอ้โห let's go โอ้โหด บอกเลย
Fight.
โอ้ยสวยครับไม่เอาไม่ยอม อุ้ย กดคามิโอพร้อมกันด้วยนะประเด็นนะ โอ้ยได้เหรอวะอย่างนั้นอะ ไม่รู้ว่าคีทาน่าไม่มีท่านั้นด้วยไม่ควรใช้เลย Let's go ไปครับ ไม่น่าทันล็อกดาวน์ไม่น่าถึง เป็นเน็ต เฮ้ยว้าววะ โอ้ไม่ทันแฮะ สวย ตุ้ม ปิ้ว เรียบร้อยครับ ปิ้ว เอาวะ ผมยังไม่รู้ไม่ค่อยรู้มุกเขาเลยนะ เขาน่าพอรู้มุกผมบ้างแล้วไม่แน่นะผมโดนมุกเขาอาจจะแบบจับก็ได้อาจจะรู้ใช่ไหม โอ้ยไม่ทันวะ ปึ๊บปึ๊บ let's go ตะข่ายทันไหมวันเนี้ย ไม่ทันแน่เลย อุ้ยไม่ถึงผมจับไม่ถึงเขาครับ โอ้โหพลาดว่ะ เราโลกไปหน่อย ใจเย็นพวก โอ เคครับเข้าห้องมุมนะไปอยู่ อุ้ย อุ้ย สวยครับ 1 2สวย สวยพอดีเป๊ะว่ะที่ผมพลาดไปลูกหนึ่ง แต่ <laughs> เคมาเป๊ะ
Round two. Fight!
เฮ้ย ไม่ถึงฮะ เฮ้ย โอ้ยแม่งสวยเลยมาโมโดปึ๊บเป้า โอเค โอ้เช็ด สวยปะ มาครับ ล็อกได้อยู่เฮ้ยปาผิดชิบหายแล้ว แย่ปะทำอะไรเอ๊ะ อุ้ยแม่งเอ้ย สวยทันปะวะ ไม่ทัน อู้แย่ว่ะลอยฮะ <laughs> ปุ๊บปุ๊บ พลาดพลาดพลาดว่ะ
Final round.
เอาเว้ย
Fight!
ข้างล่างครับ อุ้ยไม่ทันว่ะมาวาโดไม่ทัน ไปครับ เปิบเปิบ let's go ล็อกดาวน์ทันไหมเนี่ยไม่ทันแน่เลยทันว่ะจริงทันนั่นแหละ ปึ๊บ <laughs> บังเอิญนะมันฟุกนะเออ
Finish her.
สวยครับเอา ว้าวหมดรั่วหลุดรั่วหมดนะ <laughs> โอ้โหเอาว่ะ
Cyrax
ได้ครับได้ครับเอาเรื่องเอาเรื่องออกเลย
Round one. Fight.
ไปครับ ปึ๊บปึ๊บลดบาร์ ปึ๊บปึ๊บปาลูกบอลโดดตี ปาลูกบอลปึ๊บปึ๊บหนึ่งล็อกครับผม ล็อกเขาไว้ <laughs> ผมจับว่าวเลยนะพี่ ปึ๊บ ไป บอกเลยว่าตึงตรึงตึงตรึง
Round two. Fight.
โอ้โหพอดีว่ะ อัดมุมว่ะอัดมุม ไปกะได้พอดีมากเลยนะ1 2 3เตะเปล่ายัง โอ้ย โอเค เอาสวยครับงานนี้ ถึงเกมของเราบ้างละ ไป ปึ๊บปึ๊บ ไม่ทันนะ ป้องแม่งครับผม
Cannot best
เปลี่ยนหัวหน่อยตอนนี้เคสมันหล่อเกิน
Cyrax wins.
บอกเลยถ้าเราได้เล่นปุ๊บเรียบร้อยนี่ ลองใช้ Shadow Kick ก่อนอันดับแรก
Fight! Fight!
โอเค ไม่ถึง กด2 ครั้งโอเคโอเคโอเค รีบไปไหน โดด นี่ไงเพื่อน <laughs> เดี๋ยว โอเคสวยฮะ วิ เข้าล็อกพอดีเขา นะ โอ้ สวย Shadow Kick ไม่ว่ะ เข้าล็อกพอดีเลย เราต้องค่อยเล่น ค่อยเล่น
Fight!
โอ้โห ถึงด้วย ไม่คิดว่าจะถึงนั่นน่ะระยะไกลขนาดนั้นน่ะ เอาแล้วเพื่อน เราได้เล่นยังไงล่ะจะถึงว่าวะ ได้ ตูม ไม่ทัน เฮ้ยถึงครับคิดว่าจะไม่ถึงแล้วนะเมื่อกี้ ไปครับ ปึ๊บปึ๊บ ถึงขอบยังวะเนี่ย ถึงแล้วนะแต่ทันอยู่ โอ้โหไม่ทันว่ะ น่า set up คิดว่าจะทัน ไปบน โดนครับไม่โดนว่ะหมอบพอดี เรียบร้อยโดนปุ๊บโดนเลย เอาเว้ยตึงเว้ยรูปนี้ตึงอ่ะ
Fight!
คิดเหมือนกันเลย มานี่อุ้ย นั่งรอเลยนะ แสดงว่าระแวงจัดนะโอเคระแวงจัดเราก็ต้องเล่น ธรรมดา ถึงไหมเนี่ยฮึบฮึบ แม่งอยากไม่ถึงนะ เฮ้ย อ้าวเรียบร้อยเพื่อน ปีเตอร์ฟูด สักอย่างหนึ่ง โอ้ยเชียร์แล้ว ยังไง ไป นี่เลยครับผม โอ้ย ที่ไป จีจีครับผม
Cyrax wins.
ปฏิบัติการการแก้เกม ปฏิบัติการการแก้เกม Rank up ไหมทุกคน rank up แล้วเอาว่ะ rank up
Rank up.
แจ๋วครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำตัวละคร Cyrax ไปเล่นในโหมดของ rank นะครับเป็นยังไงกันบ้างถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะผมก็โอเคมีว่าวบ้างมีอะไรบ้างอะนะ ก็ตามระเบียบนะตัวละครมันเล่นยากนะผมแบบกดช้าไปนิดนึงเนี่ยทำให้ combo มันว่าวหลุดเลยนะครับผมนะแต่ถ้าเราฝึกจนช่ำแล้วกด combo ติดเยอะๆเนี่ยมันก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่โหโคตรโกง โคตรเก่งโคตรโกงจริงๆมันก็มีวิธีแก้แต่ว่าถึงนะแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะฮะก็โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊กรู